วันนี้ ที่ผมไลฟ์เพราะพระองค์นี้นะพี่ๆฟังผมนะตอนแรกผมว่าจะไลฟ์พรุ่งนี้เดี๋ยวถ้าเกิดพรุ่งนี้ว่างผมเอามาไลฟ์อีกเพราะว่ามีพระอีกหลายองค์ที่ผมอยากไลฟ์มากมีอีกหลายองค์เลยนะครับพี่ๆหลายๆท่านก็อยากดูเสือด้วยพี่ๆหลายๆท่านอยากดูพระหลายองค์แต่วันนี้ผมไลฟ์เพราะพระองค์นี้นะผมบอกได้เลยว่าเป็นพระที่ผมอยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับไม่มีโอกาสได้ดูแบบนี้เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อสักครู่ที่ผมตัดซองออกนะ ผมเนี่ยตัดซองออกอย่างแบบ ผมไม่คิดว่าจะหลุดออกจากแบบ ผมเป็นคนที่แบบ ถนอมจริงๆนะผมพูดจริงๆนะผมก็พยายามจะเลื่อนออกนะก็พยายามจะเลื่อนออก เลื่อนออกเลื่อนออกมาแต่ ข้างบนน่ะนึกออกปะ ผมแบบ แบบเสียใจมากเลยอ่ะ นะ จริงๆหลุดออกมาแบบนี้เลย นี่เห็นไหม หลุดเลย องค์นี้เป็นพระบางขุนพรหมกรุใหม่นะครับแล้วก็เป็นพระที่เรียกว่าผมเคยเช่าพระแบบนี้มานะ ด้วยประสบการณ์ของผมเนี่ย จำผมไว้นะพระบางขุนพรหมกรุใหม่บางองค์เนี่ยเวลาเอ็กซเรย์เนี่ย ข้างในเนี่ยมันจะเป็นโพรงเราต้องระมัดระวังให้ดีนะครับ นะคือเป็นโพรงในเวลาเราเอ็กซเรย์เนี่ยเราจะเห็นไหมเป็นใหญ่ๆข้างในเห็นไหมเป็นใหญ่ๆข้างใน เห็นไหมครับเนาะ เป็นใหญ่ๆข้างใน ลักษณะใหญ่ๆแบบนี้ ฟังผมให้ดีนะพี่ๆบางท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์ ข้างในเนี่ยเขาจะเป็นโพรงเขาจะไม่ได้แกล่งทุกองค์นะพี่ๆนะ ฝาก กด1กด9ด้วยถ้าดูแล้วเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่เพิ่งเข้ามาดูก็ฝากกดติดตามไว้แล้วกันนะครับ คือใครที่มีพระแบบนี้ไม่ต้องคิดอะไรมากบางคนต้องมานั่งเถียงกันว่าเฮ้ยมันแท้มันไม่แท้พี่ไม่ต้องเถียงกันพี่เชื่อผมพี่เอาพระมาพี่อยากให้เช่า ผมยินดีก็แล้วกันขอให้ผมดูแล้วโอเคตรงสเปคอย่างที่ผมสอนพี่หรือว่าบอกพี่นะครับไม่ต้องไปคิดอะไรเยอะมากกว่านั้นเลยนะครับ พี่ดูนะอันนี้คือ เนื้อข้างในของกุ ใหม่สมเด็จบางขุนพรหมบางองค์เนี่ยด้านในเนี่ยความร้อนเนี่ยมันทำให้เกิดโพรงแบบนี้เลย คือเนื้อเนี่ยมันไม่ได้แน่นจนแบบ ทุกองค์อ่ะนึกออกปะแต่เป็นกุใหม่เนี่ยส่วนใหญ่นะเป็นแบบนี้นะผมบอกให้ ถ้าเป็นพระกุใหม่และคาบเยอะๆนะโดยเฉพาะคาบเยอะๆนะพี่ๆนะฟังผมให้ดีนะถ้าเป็นองค์ที่คาบเยอะๆนะส่วนใหญ่มักจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมถึงบอกว่าบางทีเนี่ย คุณไปเช่าวัดสำปื้มมาดูบ้าง เห็นไหม องค์นี้เป็นพิมพ์สังฆติ เห็นป่ะขอบข้างนอกเนี่ยแข็งมากเห็นไหมแต่ข้างในเป็นโพรง อันนี้สำคัญ ซุปเปอร์สำคัญเลยพี่ นี่ เห็นไหม
ตรงที่ทายกันว่าซ่อมกี่จุดใช่มั้ยครับ
ถูกต้อง องค์เนี้ยถ้าหลุดเนี่ยมันหลุดเห็นไหมหลุดแผลใหม่เลย คือเนื้อเขาก่อนหมดแล้วแล้วเขาซ่อมมานานแล้วไม่ได้ว่าเพื่อนผมเนี่ยที่ให้ผมเช่ามาเขาจะตั้งใจไม่ใช่นะไม่เกี่ยวนะคือพระเนี่ยเขาซ่อมมานานมากเห็นไหมเป็นผุยผงหมดแล้วเห็นไหมเป็นก้อนๆเป็นคราบแป้งหลุดหมดแล้วแต่องค์เนี้ยตรงเนี้ยมันหลุดแผลใหม่เห็นไหมมันหลุดจากแผลใหม่ซึ่งมันแตกในระยะใกล้เคียงกันนะครับเนาะถามว่าดีไหมอย่างเงี้ยไม่ดีนะครับเนาะแต่ว่าอันนี้เป็นจุดที่สำคัญ ทุกท่านที่ได้ดูผมในวันนี้หรือว่าดูวิดีโออันนี้เนี่ยผมบอกได้เลยนะว่าก็จะเป็นประโยชน์จริงๆสำหรับการดูเนื้อบางทีพระแตกเงี้ยเราก็สามารถที่จะดูเนื้อได้มากขึ้นเข้าใจได้มากขึ้นเฮ้ยพระบางทีมันยุ่ยๆได้นะ อันนี้สำคัญนะครับสำคัญมากๆ ถูกต้องวัดระฆังไม่โพรงแบบนี้ไม่เคยเห็นโพรงแบบนี้เลยนะครับ ถูกต้องนะครับเดี๋ยวผมให้ดูด้านหลังด้วยนะครับ เห็นป่ะพระองค์นี้มันผ่านการซ่อมมาส่วนหนึ่งนะครับเห็นป่ะ เจ้าเนื้อที่มันไม่ได้แบบ เนี่ยเห็นป่ะอันนี้คือเนื้อที่ใช่เลยเห็นไหมคราบที่ใช่ คราบที่ใช่เลยเป็นแบบนี้เลย เห็นไหม เราก็ดูอย่างเงี้ยเป็นหลัก เห็นไหมครับเนื้อหาแท้เลย นะครับเห็นปะ อันนี้คือคราบที่โปเข้ามา พระเขาเลี่ยมเก่ามานะครับคนขายไม่มีเจตนาหลอกผมนะว่าเฮ้ยมันกี่แผลเขารู้กันอยู่แล้วว่าซ่อมนะครับเราเช่านะองค์นี้ผมเช่าจากเซียนนะ ผมเช่าจากเซียนเลยคือเป็นเพื่อนกันนะครับก็ขอบคุณมากๆเนาะ เห็นไหมครับ แต่ว่าช่วงที่แกะนะคือมันลั่นแล้วอ่ะมันหลุดแผลใหม่ออกมานะครับเห็นไหมเนื้อตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อที่ซ่อมนะครับนะเนื้อตรงนี้ก็เป็นเนื้อที่จริงเห็นไหมเพราะฉะนั้นเวลาที่เราดูผมอยากให้ทุกท่านได้ดูนะบางทีพระมีซ่อมเราก็อ่านได้ด้วยตัวเองศึกษาไว้ครับนะเพราะว่าผมพูดจริงๆนะว่าชีวิตผมอ่ะ ได้ดีเพราะว่า คำว่าความรู้นะความตั้งใจในการเช่าซื้อจริงๆนะครับไม่ใช่ว่าแบบอยู่ดีๆนะ ฟุกตกถังข้าวสารไม่มีนะครับนะ ของผมส่วนใหญ่จะเป็นถังถั่วงอกนะฮะ
พี่โตโน่อุดรบอกว่าสุดยอดเสมอครับอาจารย์
ผมมัน วัยรุ่นสร้างตัว <laughs> แหมสวัสดีครับสวัสดีครับนะ เนี่ยโตโน่ ยังไม่นอนนะเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีครับ มันก็ว่างอะนะ มันก็ว่างนะ เห็นปะฟอๆหน่อยก็มีเป็นโพรงเดี๋ยวผมให้ดูอีกท่อนหนึ่งนะครับ เนี่ยวันนี้ที่ให้ดูก็เพราะว่าองค์นี้เลยนะครับเห็นปะแผลเป็นผงๆเลยถ้าปกติเขาต่อกาวนะเราจะเห็นรอยกาวแล้วเราจะไม่เห็นเนื้อผงๆแบบนี้หรอกไม่เห็นหรอกเนี่ยเห็นปะ
เนื้อเหมือนถูกแช่น้ำ
ใช่ พี่พูดถูกใช่คือจริงๆแล้วอ่ะมันทั้งความร้อนความชื้นน่ะมันอบอ่ะนึกออกปะข้างในมันก็แบบ ผมบอกได้เลยว่ามันสุดๆอ่ะ พี่ลองนึกดูดิ นะในข้างในอ่ะความร้อนมันอบเท่าไหร่อ่ะนึกออกปะโอ้โหสุดๆจริงๆนะมันไม่ได้เรื่องแบบนั่นนะ เนี่ยองค์นี้มีหมึกด้วยนะเนี่ยเห็นปะมีหมึกนิดๆม่วงๆเห็นปะเป็นก้อนๆก้อนๆก้อนๆพวกเนี้ย เนาะ องค์นี้เดี๋ยวต้องต่อกาวโดยด่วน นะ เพราะว่าถ้าไม่ต่อเดี๋ยวลามพี่เนาะไม่ได้เลยนี่ผมระวังมากเนี่ยเวลาจับเนี่ย ระวังแบบมากๆเลยเนี่ยเนาะ วันนี้ไม่มีแกะนะวันนี้ไม่มีแกะนะครับเนาะ วันนี้ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็ต้องไปพักผ่อนแล้วเพราะว่า พรุ่งนี้ผมต้องดูแลลูกค้าตั้งแต่เช้าจดเย็นเลยนะครับลุยแบบม้วนเดียวจบเลยนะครับเนาะ เรื่องตังไม่มีปัญหานะฮะไม่ต้องกังวลนะครับพรุ่งนี้ ทาง ทีมงานพร้อมแล้วครับนะ ท่านไหนที่ต้องการให้เช่าเดินทางมาได้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปแต่เช้าเลย นะครับพี่ๆที่นัดหมายไว้นี่เจอผมได้เลยนะครับเนาะถ้าแบบนี้สภาพ ไม่แตกไม่หักรับเงินหลักล้านแน่นอนนะครับเนาะถ้าแบบนี้สภาพไม่หักนะไม่แตกไม่หักนะสภาพดีมีความชัดเจนของพิมพ์ไม่ได้แบบสึกจนเลี่ยนหมดแล้ว <laughs> ไม่ได้นะ อย่างนั้นเนี่ยนะลดหลั่นไปตามสภาพถ้าสภาพดีนะครับรับเงินหลักล้านแน่นอนนะครับผมเช่าทุกสภาพนะจะแตกจะหลุดจะหักจะบินจะร้าวได้หมดทุกสภาพนะไม่เกี่ยงนะฮะอยู่ที่ราคาอย่างเดียวเท่านั้นนะถ้าแตกถ้าหักก็อย่างนี้ก็รับเงินหลักแสนนะครับนะก็ไม่ต้องคิดอะไรมากเช่าทุกสภาพจริงๆนะครับเนาะ